สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ตะเกียง I Study UK มาแนะนำเอกสารสมัครกันนะคะสำหรับน้องๆที่สนใจไปเรียนต่ออังกฤษ หรือไปเรียนต่อที่ UK นะคะสามารถส่งเอกสารต่างๆ ดังนี้ได้เลยนะคะอันแรกก็จะเป็นหน้าพาสปอร์ตของน้องๆนะคะ ก็เป็นสแกนหรือถ่ายภาพมาให้พวกพี่ก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีตัว transcript นะคะการเรียนล่าสุดนะคะแล้วก็จะมี degree certificate หรือว่าใบประกาศการเรียนจบของน้องๆนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีเรซูเม่หรือ CV ค่ะ ถัดจากนั้นก็จะมีเป็น recommendation letter นะคะถ้าในกรณีของปตรีนะคะก็ขอมา 1 ท่านนะคะ หรือ 1 ฉบับนะคะถ้าเป็นปโทก็ขอมา 2 ฉบับนะคะจากที่มหาวิทยาลัยอาจารย์ที่สอนที่มหาวิทยาลัย 1 ฉบับ แล้วก็จากที่ทำงานอีก 1 ฉบับสำหรับน้องที่กำลังจะไปเรียนต่อปโทนะคะแล้วก็จะมีการเขียนSOP หรือ Personal Statement แนะนำตัวเองนะคะบางมหาวิทยาลัยมีกำหนดว่าจะต้องตอบคำถาม 3 ข้ออะไรเงี้ยค่ะ หรือบางมหาวิทยาลัยก็คือสามารถให้เราเขียนได้เลยนะคะ ในส่วนของ SOP พี่ก็มีคลิปแนะนำการเขียนด้วยนะคะ ยังไงฝากลองกลับไปติดตามดูนะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นผลความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษนะคะที่ UK หรือที่อังกฤษนะคะก็จะขอเป็นผล IELTS ค่ะ แต่สำหรับน้องๆที่เรียนจบปตรี International Program นะคะก็ไม่ต้องสอบ IELTS นะคะ ในบางมหาวิทยาลัยก็สามารถ waive IELTS ได้นะคะยังไงสอบถามมาได้เลยนะคะหรือถ้าสนใจนะคะสอบ internal test นะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ หลายมหาวิทยาลัยตอนนี้นะคะ เปิดโอกาสให้น้องๆสามารถสมัครและก็สอบฟรี International English Test ได้นะคะแล้วก็หรือถ้าน้องๆมีผลสอบ IELTS อยู่แล้ว ก็ยื่นเป็นผลสอบ IELTS ก็ได้นะคะ จะเป็น Academic IELTS for UKVI นะคะอีกครั้งนะคะ IELTS ที่ยื่นมาสมัครเรียนนะคะ ก็จะเป็น Academic IELTS for UKVI ค่ะถ้ายังไงไม่แน่ใจส่วนไหนติดต่อหรือทักมาสอบถามได้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะพี่ตะเกียง I Study UK ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ